สบายสบาย สไตล์หนึ่งต้นค่ะ มื้อนี้เฮากะสิมาก้อยเห็ดปลวกเนาะค่ะ หลังจากแกงไปแล้ว กะสิมาก้อยเห็ดปลวกบัดตานี้ วิธีล้างเห็ดก็คือเก่าค่ะ เอาน้ำละลาย เอาเกลือละลายใส่น้ำค่ะ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะเนาะค่ะเนาะ ละลายใส่น้ำประมาณนี้ล่ะค่ะ กะละมังน้อย ละลาย ละลาย แล้วก็เอาเห็ดลงมาจุ่มค่ะ ถิ่มไว้จัก 5 นาที 10 นาที ให้ขี้ดินมันล้างออกง่ายๆนะคะ ขี้ดินมันละลาย มันผุ คือเฮาก็มาล้างออก ล้างสองน้ำสามน้ำคือเก่าล่ะค่ะ ล้างน้ำเกลือน้ำหนึ่ง น้ำสะอาดอีกสองน้ำเนาะค่ะ เพื่อบ่ให้หยัง บ่ให้เห็ดมันแหยค่ะ ล้างเห็ดจ้ะ ล้างไปแล้วล่ะส่วนหนึ่งจ้ะ บัดตานี้ลืมถ่ายนะจ้ะ คือแต่ว่าจะเฮ็ดก้อยเห็ด ลืมถ่ายขั้นตอนวิธีการล้างเนาะ เลยมาถ่ายให้เบิ่งแบบเดิมจ้ะ ผูกขาเห็ด เฮ็ดเบาๆมือเด้อจ้ะ ที่สองค่ะ เดี๋ยวเราจะล้างอีกน้ำหนึ่งเพื่อบ่ให้มันแหยเนาะค่ะ เดี๋ยวซาวขึ้นค่ะ ใส่น้ำอีกอันหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ใส่อีกกะละมังหนึ่งค่ะ ล้างสับไปสับมาจักสองสามน้ำ สามน้ำพุ้นละ จั่งสิบ่แหยแฮงนะจ๊ะ อันนี้น้ำที่สองเนาะค่ะ เฮากะล้างน้ำสอง เอาอันนี้ซื่อๆค่ะ กระทุ้งกระทุ้งน้อยหนึ่งค่ะ มันสะอาดอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าเฮาตั้งใจล้างแต่น้ำแรกเลย กระทุ้งกระทุ้งน้อยหนึ่ง แล้วก็เอามาใส่น้ำสะอาดเนาะจ้ะ อากาศ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนค่ะ ฝนตกไปแล้วค่ะรอบหนึ่ง อันนี้ล้างน้ำสามค่ะ เฮ็ดแบบเดียวกันกับน้ำสองค่ะ กระทุ้งกระทุ้งน้อยหนึ่งค่ะ จั่งซี้ แต่เฮ็ดก็เฮ็ดจั่งซี้นะคะ เก็บ สะอาดเอี่ยมอ่องค่ะ อาจจะมีเสียงเครื่องซักผ้ารบกวนน้อยหนึ่งเด้อค่ะ เพราะว่ากำลังซักผ้านำค่ะ ขั้นตอนต่อไป ติดแก๊สค่ะ ติดแก๊สค่ะ ใส่น้ำประมาณถ้วยหนึ่งค่ะ ใส่ครึ่งถ้วยค่ะ บ่พอถ้วย ใส่ถ้วย ครึ่งถ้วยเนาะ เดี๋ยวให้มันน้ำเดือดๆค่ะ เอาปลาแดกลงน้อยหนึ่ง แล้วก็อ๋อเห็ดค่ะ ให้มันสุก แล้วก็จั่งเอาไปก้อยค่ะ มีอีกวิธีหนึ่งเด้อค่ะ หรือว่าจะนึ่งเห็ดก็ได้ค่ะ แต่ว่าในกรณีนี้ขอต้มค่ะ มันจั่งสุกเร็วเนาะค่ะ น้ำปลาแดกค่ะ กะกะเอาค่ะ กะมันนวลนะคะ เดี๋ยวรอน้ำเดือดค่ะ จั่งเอาเห็ดมาลงค่ะ น้ำฮ้อนน้ำเดือดแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวเอาเห็ดลงเลยค่ะ เอาทัพพีแตะๆลงค่ะ กดให้มันถืกน้ำนัวค่ะ เดี๋ยวฝาหม้อมาปิดค่ะ ปล่อยให้มันต้มให้มันสุกค่ะ แล้วจั่งหาเอาไปพักให้มันเย็นเนาะค่ะ จั่งก้อยค่ะ ตอนนี้ต้มให้มันสุกก่อนค่ะ เดือดสุกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราตักออกมาพักให้มันเย็นค่ะ แล้วก็จั่งก้อยเนาะค่ะเนาะ เดือดปุดๆเลยค่ะ สุกแน่นอนค่ะ ทั้งสุก วันนี้มาตักมาพักไว้ รอมันเย็นจั่งก้อยค่ะ เห็ดยังฮ้อนอยู่เนาะค่ะเนาะ ตักออกจากหม้อค่ะ เดี๋ยวรอมันเย็นก่อนค่ะ จั่งมาก้อยมัน เดี๋ยวถ่าให้มันเย็นก่อนค่ะ อ้าว วัตถุดิบในการก้อยเห็ดปลวกค่ะ อันนี้เห็ดปลวกต้มสุกแล้วค่ะ สำหรับก้อยค่ะ มีข้าวคั่วนะคะ ข้าวคั่ว บักพริกผงค่ะ สะระแหน่ หรือเอิ้นอีกแบบหนึ่งก็คือ ผักหอมโป้ค่ะ ผักหอมโป้เนาะค่ะ ผักชีใบเลื่อยค่ะ อยู่นี่เอิ้นหอมเปรย์จ้ะ นี่เด้อ อันนี้คือผักชีใบเลื่อยเนาะจ้ะ ผักชีใบเลื่อยอยู่นี่เอิ้นหอมเปรย์จ้ะ อันนี้ค่ะ คุ้นหน้าคุ้นตากันดีเนาะ ต้นหอมจ้ะ ต้นหอม อยู่นี่เอิ้นหอมบัวค่ะ หอมบัวเนาะ ภาษาอีสาน <laughs> อันนี้เนาะ อีสานอุบลเอิ้นหอมบัวค่ะ หอมบัว หอมเปรย์ หอมโป้ บักพริกผง ข้าวคั่ว แล้วกะเห็ดปลวกค่ะ ตัวเอกของเรื่องเนาะ เห็ดปลวกต้ม จะนึ่งก็ได้ จะต้มก็ได้ค่ะ เฮ็ดจั่งใดก็ได้ให้มันสุก แต่ว่าอย่าจี่เด้อค่ะ คันจี่หรือว่าเอาไปปิ้งคือการตำแจ่วค่ะ กะอีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำปลาค่ะ น้ำปลาใส่ปรุงรสนัว นัวบ่นัวเนาะ กับผงชูรสเนาะ จ้า เดี๋ยวเราไปเริ่มขั้นตอนการก้อยเห็ดเลยจ้ะ อ้าว อันนี้เป็นผักที่เฮาหั่นแล้วนะคะเนาะ เตรียมพร้อมใส่ก้อยเห็ดปลวกค่ะ ผักหั่นแล้วเรียบร้อย เอาเห็ดปลวกเทลงไปก่อนค่ะ เทลงใส่หม้อเนาะ มันจั่งคนง่ายค่ะ เห็ดปลวกใส่แล้ว บักพริกค่ะ พริกโหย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  ต่อไปแม่นข้าวคั่วจ้ะ ข้าวคั่วเนาะ โอ้ย โอ้ย คันมักหอมก็ใส่หลายๆจ้ะ ข้าวคั่ว ใส่น้ำปลา คนจ้ะ บัดนี้ คนให้มันเข้ากัน อู้ บักพริกแดงเป็นตาเผ็ดคักจ้ะ คันย้านบ่เผ็ดกะซอยบักพริกสดใส่นำก็ได้เด้อจ้ะ เฮ็ดแบบก้อยเนื้อ ก้อยปู ก้อยปลาทั่วไปนั่นล่ะจ้ะ ก้อยเห็ดปวกก็คือกันจ้ะ สีสันสดใส แดงจึ่งขึ่งพี่น้องเอ้ย ใส่น้ำปลาแล้วซิมก่อน บ่นัวปานใด ใส่น้ำปลาอีก ใส่หอมเข้าไปค่ะ หอมเป หอมบั่ว หอมปูค่ะ คนให้มันเข้ากันจ้ะ ชิม ปรุงรสตามใจชอบนะจ๊ะ มักนัว มักเค็ม มักหวาน มักแซ่บๆ ก็ใส่ผงชูรสหลายๆจ้ะ แล้วล่ะจ้ะ ก้อยเห็ดปวก พร้อมเสิร์ฟจ้ะ นี่จ้ะ หน้าตาก้อยเห็ดปวกเนาะ เบิ่ง นี่ล่ะจ้ะ พร้อมเสิร์ฟ ก้อยเห็ดปวก พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า สีสันสดใส น่ารับประทาน แดงๆแนวนี้ เผ็ดจัดจ้านค่ะ อู้ย เผ็ดคักค่ะ
มันบ่เผ็ด
มาเด้อจ้า มากินก้อยเห็ดปวกนำกันจ้า ผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้นำแน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปของช่องสบายๆ สไตล์หนึ่งต้นจ้า
ขอลาไปก่อนเด้อค่ะ
ขอลาไปก่อนเด้อ บัดนี้ไปหากินข้าวแลงก่อนเด้อจ้า สวัสดีค่ะ